วันนี้นะคะเกดจะพาทุกคนไปคาเฟ่สไตล์มินิมอลมินิมอลที่เชียงใหม่กันนะคะ คาเฟ่นี้นะคะชื่อ Penny's Sweet House ซึ่งทีเด็ดของที่นี่เนี่ยคือเบเกอรี่เขาเนี่ยอร่อยมาก แล้วก็หน้าตาน่ารักน่าทานมากเลยนะคะ และที่สำคัญถ้าใครที่ชอบหวานน้อยแบบเกดนะ รับรองถูกใจแน่นอน ที่ร้านนะคะจะตกแต่งด้วยโทนสีขาวมินิมอลดูสะอาดแล้วก็สบายตา โดยที่ร้านนะคะก็จะมีทั้งเมนูเครื่องดื่มกาแฟและเบเกอรี่นะคะ โดยเบเกอรี่ที่นี่เนี่ยก็จะเป็นสไตล์โฮมเมดที่ทางร้านจะคิดค้นสูตรขึ้นมาเอง ซึ่งแต่ละเมนูนะคะก็หน้าตาน่าทานมากๆเลยล่ะค่ะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปเลือกขนมแล้วก็เครื่องดื่มนะคะ มาแจ้งพิกัดร้านกันก่อน พิกัดร้านนะคะ อยู่ที่หมู่บ้านคุ้มนครพิงค์ซอย 4 โดยจะอยู่ตรงปากทางก่อนที่จะเข้ากองบินที่ 41 นะคะ อยู่ฝั่งพยอม ซึ่งจะอยู่ถัดจากซอยครัวป้าไก่มาอีกหนึ่งซอยนะคะ โดยร้านนะคะจะเปิดทุกวันตั้งแต่ 10 โมงถึง 6 โมงเย็นค่ะสำหรับเครื่องดื่มนะคะ วันนี้เกดสั่งเป็นลาเต้เย็น แล้วก็อเมริกาโน่เย็นให้พี่ขวดค่ะ และนี่ค่ะสำหรับเมนูขนมที่เราสั่งมานะคะ วันนี้เกดสั่งมา 2 อย่างอย่างแรกนะคะ ให้ทายว่าเป็นโดนัทหรือว่าเป็นเค้กแต่อันนี้นะคะเป็น Mango Cheesecake ค่ะ หรือชีสเค้กมะม่วงนั่นเองเนาะทีนี้เดี๋ยวเราจะมาชิมกันก่อนนะ เอาเป็นตัวนี้ก่อนแล้วกันค่ะ อันนี้ก็คือ lemon cake นะคะ ก็คือเค้กมะนาวนั่นเอง ซึ่งตอนที่เขาอยู่ในตู้อะค่ะ มันจะยังไม่ได้แต่งเนาะ แล้วก็ยังไม่ได้ราดน้ำตาลแบบนี้นะคะ มันก็เลยแบบว่าเหมือนโดนัทมาก เกดก็บอกเอาโดนัทค่ะหนึ่งชิ้น เขาบอกไม่ใช่ค่ะ อันนี้มันคือ lemon cake เกดเลยบอกโอเค เอามาหนึ่ง lemon cake นะคะ พอชิมเข้าไปคำแรกแบบจึ้งโป๊ะมาก คือมันอร่อยมาก หวานน้อยถูกใจมากๆค่ะ โอเค เดี๋ยวมาชิม mango cheesecake กันบ้างค่ะ ขอเริ่มต้นที่มะม่วงสุกกับครีมก่อนนะ สดชื่นดีนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาชิมตัวชีสเค้กกันแล้วนะ อร่อยค่ะ อันนี้พูดจริงนะ แล้วก็นี่ค่ะ เกดซื้อกลับบ้านด้วยอีกเยอะเลย โอเค ร้านเปิดทุกวันนะคะ 10 โมงถึง 6 โมงเย็นจ้า